ถามกันง่ายๆเลยเราชาวสวน ดินเป็นกรดต้องทำยังไงครับ มีใครรู้มั่งไหมฮะ ร่วมร่วมคุยกับผมหน่อยเดี๋ยวผมกลับบ้านจริงนะเนี่ยไม่มีใครคุยกับผมอะ ดินเป็นกรดต้องทำไงฮะหน่วยงานเขาบอกหรือกรมพัฒนาที่ดินให้ทำไงฮะ ครับผม เฮ้ยใครว่างมาช่วยถือไม้เหี่ยวมั่งก็ได้มั้ง
โหล ปรับสภาพให้ดินเป็นกลางค่ะ
เอาอะไรปรับครับ เอาอะไรปรับครับ
ปูนขาว
ปูนขาว
ประมาณนั้นก็ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยถนัดชัดเจนเท่าไหร่
ปูนขาว อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตระกูลปูนทั้งหลายเนาะ
ค่ะ
ดินเป็นกรด เพราะฉะนั้นมันจะต้องเอาปูนซึ่งปูนค่า พี เอช ของปูนเป็นด่างทุกตัว ปูนขาวปูนมานปูนโดโลไมต์ปูนอะไรก็ตามแต่แม้กระทั่งปูนซีเมนต์ก็เป็นด่างถูกต้องไหมฮะ ท่านลองนึกภาพนึกภาพที่ท่านฝังใจมา ดินเป็นกรดปูนเป็นด่างเพราะนั้นเมื่อดินเป็นกรดปุ๊บไฟท็อปมันชอบเพราะเชื้อไฟท็อปมันจะเจริญ เติบโตได้ดีในสภาพดินที่เป็นกรด แล้วเรายิ่งใส่เคมีนานๆโอเคฮะดินกระด้าง พี เอช ดินต้องตก ถ้าเจ็ดคือกลางหก ห้า สี่ สามคือกรดแปด เก้า สิบคือด่างนะฮะค่า พี เอช หน่วยงานเคยผมเองก็ได้ยินกับหูเลยมึงก็เอาไปเอาปูนใส่สิเขาแจกเยอะแยะไป ถ้าเรานึกภาพท่านนึกภาพถ้าดินเป็นกรดผมให้เป็นแม่เหล็กขั้วบวก เปรียบเปยเลยนะฮะดินเป็นกรดให้ ผมให้เป็นแม่เหล็กขั้วบวกปูนเป็นด่างผมให้เป็นแม่เหล็กขั้วลบ ถามว่าไอ้แม่เหล็กบวกลบมันดูดกันไหมฮะ ดูดไหมฮะ ดูดไหมฮะดูดไหมฮะ นึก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  โอ้ยกลับบ้านเว้ย มันถีบมันนะฮะมันถีบท่านี้ ลองนะฮะพอจับชนปุ๊บมันมัน มันไม่ได้ดูดจึกอะ บวกลบ มันคนละขั้วมันดูดไม่ได้ ไฟฟ้ายังดูดเราเลยฮะ อ้าวแล้วดินเป็นดินเป็นกรดเอาปูนไปใส่ มันช่วยได้ปะ แล้วทำไงให้มันเข้ากันได้อ่ะ ไม่ยากเลย คุณก็ปูนไปโรยเลยจากนั้นคุณก็รถไถเลยครับไถฟลืดเลยตีแม่เหล็กให้มันละเอียดอ่ะนึกภาพไหมฮะ ขั้วบวกให้มันละเอียดขั้วลบมันละเอียดเดี๋ยวมันจับก้อนก้อนกลมเลยเพราะมันคุณมันเล็กลง เช่นเดียวกันคุณเอาปูนไปหว่านในโคนทุเรียนแล้วคุณเอารถไถไถเลยครับเพื่อพลิกดินกลับดินให้มันก้อนเล็กๆ นั่นแหละถึงได้ผล แล้วรากทุเรียนล่ะ เออ เพราะฉะนั้น ส่วนมากเขาจะจบทางพืชไร่ แล้วก็มาแนะนำพืชสวน พืชไร่ท่านจะปลูกอะไรก็ตามแต่เมื่อท่านเก็บผลผลิตเสร็จต้นไม่ตายกูก็ต้องทำให้มึงตาย แล้วก็สาดปูนขาวรถไถ ไถปรับสภาพดินอ่าอันนั้นไม่เถียงจ้ะใช่ไหมฮะอ่า อันนั้นไม่เถียง มันทำได้เลยแต่ไม้ยืนต้นเอากำละสิ หรือใครบ้าเอาจอบไปสับๆก็ได้นะเออรถไถเข้าไม่ได้ก่อน เห็นไหมฮะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างพืชไร่กับพืชสวนโดยสิ้นเชิงผมบอกเลย แต่เราเราเรา ทุกคนมาเรามองผิวเผินไปอ่ะ มันถึงถึงได้ลงทุนแบบ อ่าไม่คุ้มต้นทุนน่ะ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวกลับไปเอาแม่เหล็กขั้วบวกขั้วลบลองดูนะมันผลักกัน หรือหรือใครไม่เชื่อก็ลองเอาเอาเพราะเมื่อกี้อ่ารากทุเรียนไม่ได้มีหน้าที่ดูดน้ำและอาหารก็ทุกคน ทุกคน ไม่รู้เชื่อหรือไม่เชื่อจริงๆมันน่าจะไปตัดต้นของเหียแดงต้นหนึ่งอ่ะเราจะได้เห็นผลเลย พอพูดเรื่องนี้ทุกคนก็ไม่รู้ว่างงอีกป่ะ ถ้าใครไม่เชื่อลองกลับไปฮะใครยังมีปูนเหลือไหม ปูนขาวปูนอะไรก็ได้ ท่านเอาไปสาด ในสภาพในในโคนต้นทุเรียนหรือหรือดินข้างนอกก็ได้ แต่ถ้าดินเป็นกลางไม่ไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีนะ อย่างน้อย พี เอช ต้องอยู่หกแล้วสาดปูนถ้าต่ำกว่าหกถ้า สี่จุดห้า ในขณะที่ทุเรียนจะออกดอกกับ พี เอช ตอนนั้นจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า เองถ้าสาดตอนนั้นเห็นผลเลย แล้วท่านเอาสายยางเล็กๆอ่ะสายน้ำที่บ้านเราฮะสายนิ้วสายหกขุนไปฉีดเลยฮะปูนมันจะ มันจะลอยตัวเป็นขอบเลยนะมันไม่แผ่นะ ท่านยิ่งฉีดมันเกาะกลุ่มเหมือนเหมือนอ่าฝนตกแล้วน้ำขังแล้วพาใบหญ้าไปกองตอนน้ำแห้งอ่ะมันอยู่อย่างนั้นเลยปูนอ่ะ เพราะมันถูกผลักถูกถูกดินถูกกดผลักออกมา ไม่ใช่เอาน้ำไปฉีดแล้วมันยิ่งกระจายไม่ฮะมันเกาะกลุ่มลอยเป็นเป็นก้อนไปเลยลองดูได้เลยฮะ ลองช่วงทุเรียนออกดอกอะเห็นชัดเลยเพราะทุเรียนเราจะออกดอกได้ดี พี เอช ต้องอยู่ สี่จุดห้า ถึง ห้า เท่านั้น พี เอช ออกทุเรียนยังไงก็ออกดอกไม่ดีถ้าเจ็ดนี่บ้าใบครับเตรียมขายใบได้เลยฮะหาลงมารับซื้อใบได้เลย นะฮะ ข้อจำกัดของมันมันมีฮะในแต่ละพืชแต่เราเองเราไม่เคยศึกษาแล้วก็ ที่ผมได้ยินมาเยอะคือเขาว่ามา ไอ้เขาว่ามาเอาออกจากสมองเลยฮะ มันไม่มีอะไรดีหรอกเขาว่ามา เขาว่ามามันต้องมีที่มาสิแน่จริงคุณคุณต้องยืนยันตัวตนของคุณ ถูกไหมฮะยืนยันผลงานอย่างเงี้ยโอเคผมผมให้อนุญาตให้เชื่อแต่ถ้าบอกเขาว่ามาแล้วพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะ มันไร้สาระมากอ่ะ และอย่าลืมฮะเราลงทุนทั้งหมดสิบเอ็ดเดือนเดือนที่สิบสองถึงจะรู้ว่า เหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ คิดใหม่ทำไมคิดแบบเดิมๆก็ได้แบบเดิมๆมาถึงตรงนี้ใครมีคำถามไหมฮะ จ้ะ หนูขอไมค์ด้วยลูกอ่าทุกท่านจะได้ยินอ่าร่วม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 พูดคุยเนาะผมถือว่ามันมันเราจะได้คุยกันได้ทั้งวันไม่งั้นแป๊บเดียวผมกลับแล้วนะ
ฮัลโหล
ครับเชิญครับ
เอ่อขอเทคนิคในการ ใส่ปูนขาวให้ให้ดินเป็นกลางอะค่ะทำช่วงไหนทำช่วงเวลาไหนนะคะ
คือจริงๆมันไม่ตอบโจทย์เลย ปูนอ่ะเขาให้มาก็เก็บไว้ฮะแล้วก็ตรงไหนเป็นหลุมในสวนเอาไปเอาไปเทไว้ตรงนั้นให้มันเต็ม ถ้าสภาพดินเป็นกรดถ้าถามเราในไม้ผลแนะนำให้ใช้พวกอินทรีย์ลงซะ นะฮะอินทรีย์ปูนมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะมันเป็นคู่อริกันเจอกันมาหลายก็กัดกันตลอดอ่ะ มันก็คือไม่ต้องใช้ นะส่วนโดโลไมต์ถ้าถ้าถ้าจะใช้จริงๆคุณต้องใส่บางมากและแนะนำเป็นปูนโดโลไมต์เพราะโดโลไมต์เราจะได้แมกนีเซียม นะฮะส่วนปูนยิปซัมเราก็ได้แคลเซียม ก็ต้องศึกษาดูตรงนี้ว่าเราจะยังไง นะ ลองดูฮะตรงนี้ พยายามเน้นแคลเซียมไว้เพราะต้นทุเรียนเป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็ว แคลเซียมมีหน้าที่ขยายเซลล์แบ่งเซลล์สร้างเกาะเซลล์ให้แข็งแกร่ง นะฮะถ้าแคลเซียมเราถึง ยังไงกระดูกเราแข็งนะฮะ เพราะทุเรียนเป็นไม้โตเร็ว เน้นแคลเซียมไว้ นะฮะบาง
ครับเอ่อ อินทรีย์ใช้อะไรดีครับขี้อะไรดีที่ใส่ลงดินนะครับ
อ่าตรงนี้มีตารางธาตุ
ครับ
search หาใน Google เลย
อ๋อ
ท่านต้องดูฮะ มูลแต่ละตัวแต่ละธาตุมีไม่เท่ากัน ขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้นกกระทาขี้เป็ดขี้ห่านอะไรก็ตรงนี้ท่านต้องไป search ดูตัว N ตัว P ตัว K ส่วนธาตุรองอย่าไปให้ความสำคัญมากมายนะฮะกับเสริมธาตุเสริมถ้าคุยกับผม พวกธาตุเสริมทั้งหมดท่านพยายาม ถอดทิ้งออกจากสมองไปเลย ตราบใดที่สวนท่านยังมีหญ้าขึ้นท่านไม่ต้องเติมธาตุเสริมเลย ท่านหลักคืออะไรฮะ เอ็น พี เค ท่านรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ท่านเอาแค่ตรงนี้จำแค่ตรงนี้ศึกษาแค่ตรงนี้พอส่วนธาตุเสริมทั้งหมดท่านถอดทิ้งไปเลยครับ ตราบใดที่ท่านยังมีหญ้าขึ้น ในสวน ยกเว้นหญ้าไม่ขึ้นนั่นคือดินท่านไม่เหลืออะไรแล้วหญ้ายังไม่ขึ้น นั่นแหละฮะต้องหามาปรุงแต่งแล้ว ทีนี้เราต้องไปดูดูศึกษาดูฮะไอ้มูลทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันกลิ่นเหม็นย่อยเร็วมันก็สลายตัวได้เร็ว นะฮะสลายตัวได้เร็ว ในในทุเรียนเราที่เรานิยมกันจะมีอยู่สองตัวเท่าที่เห็นเห็นใช้ใช้กันนะฮะก็มีขี้ไก่ นะขี้ไก่ส่วนขี้หมูในทุเรียนไม่แนะนำเพราะไนโตรเจนมันเฝือมากเลย ขี้ไก่ดีฮะขอเป็นไก่ไข่นะฮะไก่ไข่ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นขี้วัว เป็นขี้วัวแต่ไอ้ขี้สองตัวนี้ต้องรู้จักจังหวะในการใส่ อย่าไปเชื่อ เดี๋ยว ขยับไกลพีก็นานเอาไว้ตัวก็ใหญ่กว่าผมคืออย่างนี้ฮะผมฟังมาจนชินหูเลยไอ้ขี้ทั้งหลายเนี่ย ให้คุณเอาไป หมักไปอะไรให้มันย่อยสลายก่อนแล้วค่อยมาใส่ ถามตรงๆแล้วมึงจะได้อะไรวะ มันย่อยหมดแล้วก็คือเหลือแต่กากนะจ๊ะ คิดไหมฮะ คุณเอาไปกองไปหมักเพื่อให้มันย่อยสลายให้หมดพอมันย่อยสลายหมดแล้วมันจะเหลืออะไรครับ แล้วซื้อมาทำไมอ่ะ ใส่สดเลย ไร้สาระมากเลยเอาไปหมักพอไปหมักมันเหลือแต่กากอ่ะแล้วคุณเอากากมาใส่อ่ะ นะฮะคือคือจริงๆ พอเราเอามาหมักเขาจริงๆเขาแนะนำดีครับเพราะพวกนี้มันจะเกิดความร้อนมันจะเกิดเชื้อรา หน่วยงานเขาแนะนำมาถูกแล้วแต่คุณกลับพ่วงท้ายว่าให้มันย่อยสลายให้เกิดให้หยุดให้ให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วค่อยมาใส่มันก็คือเอากากมาใส่สิวะ จริงๆเขาไม่น่ามาพูดว่า ให้มันย่อยให้หมดก่อนน่ะ ถ้าคุณปล่อยมันย่อยหมดแล้วคุณเท่ากับไปเอา เศษมันมาใส่เลยนะ ใส่สดๆเลยเชื่อผม สิ่งที่เรากลัวในนี้ก็คือโซดาไฟ แต่ปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายฟาร์มโซเชียลมันแรง ถ้าใครใส่มามึงไม่ได้เกิดแน่เลย <laughs> โดนยำเละเลย นะฮะแล้วโซดาไฟมันคือยุคโบราณโบราณ เดี๋ยวนี้เขามีการวิธีในการฆ่าเชื้อดีกว่านั้นคงไม่มีใครเอามาใส่ นะเขาก็คงเอาขี้มาเพิ่มมูลค่าแล้วก็พยายามโปรโมทให้มันขายดีเพราะนั้นวิธีการใส่แนะนำแบบนี้นะฮะ ไอ้ที่มันย่อยสลายแล้วมาใส่เนี่ยลบออกจากสมองไปเลยเชื่อผม หรือท่านลองใส่ดูใครมีก็ลองหมักไว้แล้วฮะ นะเอาพอดอย่อยอะไรแล้วก็เรื่องของคุณคุณลองไปใส่ดูแล้วก็เปรียบเทียบดูอย่างนี้ฮะ ลองเอาสดๆมาใส่ให้ผม เปรียบเทียบกันเลย แต่วิธีการใส่ มูลสัตว์ทั้งหลายท่านจะต้องเขี่ยบางๆไม่ใช่เทเป็นกองหรือไม่ใช่เห็นหลายส่วนนะ น่ารักมากเลยอ่ะซื้อขี้ไก่มาปุ๊บปาด ถุงจับฟั่มชุบ ไปเสร็จละ โอ้โหโคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักมากเลย นะ โอ้ย ท่านจะให้ต้นไม้กินแต่ท่านทรมานต้นไม้มากเลย ไม่ได้เลยเลย มันได้แค่ขยุ่มตรงนั้นนะฮะ นะฮะ แนะนำอย่างนี้ฮะเอามาถึงท่านก็พยายามใส่บางๆระบบรากตะขาบ ลืมบอกไประบบรากตะขาบตั้งแต่โคนต้น จนถึง เลยทรงพุ่มไปอีกสองเมตรมันแผ่แบบทุกตารางนิ้วเลย นะฮะเพราะนั้นเวลาท่านท่านตีแผ่ได้เลย แต่ติโคนก็ไม่โกรธ หลายท่านใส่ติโคนเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าท็อปเข้า เรื่องอะไรของมึงวะนะ คุยกันคนละภาษา ท่านสาดบางๆเมื่อสาดบางๆปุ๊บ ความร้อนมันก็จะแผ่ขึ้นได้ จากที่ท่านเทกองนะฮะความร้อนจะระอุ รากท่านจะเสียหายเพราะนั้นท่านใส่แผ่บางๆเชื้อรามันเกิดไม่ได้หรอกจ้ะ ลองเปรียบเทียบดูกับคนที่เอาไปหมัก ให้มันเกิดการย่อยสลายแล้วค่อยเอาไปใส่ดูนะ เหมือนกับคนเอาเอาขี้ขี้มูลทั้งหลายที่เขาปั้นเม็ดมาให้เราอ่ะ นั่นแหละคุณได้อุดหนุนบริษัทรวยมากเลย เพราะเท่าที่ผมดูตอนนี้เท่าที่ศึกษาดูจริงๆมีไม่กี่บริษัทไม่กี่แบรนด์ที่ใช้โรงงานอัดปั้นรูปขึ้นเม็ดโดยใช้เครื่องสตรีม ที่เหลือกูใช้กระทะต้มน้ำอ่ะ ต้มขี้ เพื่อไงต้มขี้ จากนั้นเอามาปั้นเม็ดได้ไหมฮะเมื่อมีน้ำอยู่ไม่ได้ สกัดเอาน้ำออกเอากากมาปั้นเม็ด แล้วเราก็เอามาใส่กัน ถ้าโรงงานไหนใจดีก็เอาน้ำมันมาราดราดพรมพรมให้คุณหน่อยนึง บริษัทไหนขี้งกก็เอาน้ำไปทำหัวเชื้อไปขายอย่างอื่นละ ท่านก็ใช้ ท่านได้ใช้กากเขาอะฮะ แต่ถ้าใช้สตรีมก็คือการอบฆ่าความร้อนฆ่าเชื้ออันนี้ท่านได้เต็มๆอ่ะท่านก็ต้องไปคือคือเราเป็นผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดในกรณีเราใส่ขี้นกกระทาคะ
จ้ะแล้ว
เอ่อมันมันจะ ดีไหมคะ ในเรื่องของเอ่อดินเป็นกรดอะค่ะ
คือ ดีหมดดีหมดเพราะว่าพวกนี้เป็นจุลินทรีย์เราใส่จุลินทรีย์ลงไปในดิน นะฮะ เพื่อทำให้คือจริงๆแล้วไอ้พวกขี้พวกเนี้ยพวกมูลสัตว์ทั้งหลายเราเรียกว่าเป็นอินทรีย์ พอใส่ลงไปมันทำให้ดินร่วนซุยสมบูรณ์ โพรงอากาศเยอะขึ้นจุลินทรีย์จุลินทรีย์ไปย่อยสลายยิ่งเหม็นยิ่งดีเลยมันจะย่อยแล้วดินเราจะฟูออกซิเจนในดินก็จะเพิ่มขึ้นรากก็หากินเก่งขึ้น ทีนี้ไอ้ขี้พันไอ้ปลาเพลขี้นกกระทาขี้อะไรอีกมั่งอะตัวเล็กๆอะเอาตัวใหญ่ๆหน่อยเถอะ มันไม่ได้มีคุณค่าหาอะไรเหนือไอ้ตัวใหญ่หรอกเชื่อผม ทำไมทำไมขี้ไก่เอาขี้ไก่ขี้ไปแต่ตัวใหญ่หน่อยทำไมไปเอาขี้นกตัวอิ้วเดียว มันอยู่ที่อาหารที่เขาใช้เลี้ยง นะฮะแต่อาหารพวกนี้จำคำผมไว้เลยฮะเมื่อมันผ่านกระเพาะแล้วทุกอย่างมันเกิดการย่อยสลายแล้วนะเหมือนหลายท่านกลัวมากเลยขี้วัวมึงอย่าเอามาใส่นะเดี๋ยวดินมึงพังหมดเพราะวัวเขาเอา อะไรนะ อ่าไม่ใช่ฮะสับปะรด คนแสดงว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยเคยชิมขี้วัวแล้วว่ามันเปรี้ยว ซึ่งผมไม่เชื่อว่ามันเปรี้ยว มันผ่านกระเพาะมาแล้ว หรือใครมีใครเคยลองชิมเนี่ยผมผมก็ยังไม่เคยลองชิมนะฮะ คือคืออันนี้ต้องไปดูดูดูแล้วมันมีตารางนะฮะตารางผมก็อยู่ไหนแล้วไม่รู้อยู่ในเครื่องมีแต่ต้องหานะมันจะมีค่าอาหารที่แต่ละตัวมันจะบอกเลยฮะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเท่าไหร่ มีแม่เนี้ย อ่ะ ลองฟังน้องตาดีผมผมมองไม่เห็นละอ่าขี้คนไม่ไม่มีเนาะ โอเค
ถ้าถ้าเราลอง search ใน Google นะคะในเรื่องของพิมพ์พิมพ์คำว่าปุ๋ยคอกแล้วก็ธาตุอาหารใช่ไหมคะมันจะขึ้นมาให้ในในเรื่องของเอ่อปุ๋ยคอกที่เขาวิเคราะห์ในเรื่องของธาตุอาหารอย่างเช่นปุ๋ยมูลวัวสดเนี่ยมันจะมีความชื้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะมี N หนึ่งจุดหนึ่ง โพแทสเซียม ศูนย์จุดสี่ เอาไม่ใช่สิฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสี่ โพแทสเซียม หนึ่งจุดหก นะคะคือคือเปอร์เซ็นต์ของตัว N เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหนึ่งกว่าหนึ่งกว่ามันจะมีของมูลไก่อะค่ะที่มันจะขึ้นมา สองจุดเจ็ด แล้วก็มูลค้างคาวมันจะเป็น สามจุดหนึ่ง ของไนโตรเจนเปอร์เซ็นต์ของไนโตรเจนนะคะแล้วก็อุจจาระหมักเนี่ยมีถึง สองจุดสอง มีด้วยค่ะเขียนอุจจาระนะคะส่วนส่วนตัว เดี๋ยวนะคะฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสเนี่ยจะอยู่ประมาณศูนย์จุดถึงหนึ่งกว่ามันจะมีมูลค้างคาวค่ะที่ฟอสฟอรัสจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสอง มูลไก่ หกจุดสาม มูลสุกร สองจุดสี่ แล้วก็อุจจาระหมัก สองจุดหนึ่ง นะคะส่วนตัวสุดท้ายโพแทสเซียมเนี่ยคือจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดถึงหนึ่งกว่าที่เยอะสุดนี่คือจะเป็นมูลไก่ สองจุดศูนย์ ค่ะเฮียก็คือเบ็ดเสร็จสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่ามูลไก่ มูลไก่เนี่ยธาตุอาหารตัว เอ็น พี เค เนี่ยคือจะเยอะจะเยอะสุดกว่ากว่าเขาพวกนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากอันนี้แล้วนะคือมูลค้างคาวจะเยอะกว่ามูลไก่นิดๆประมาณนั้น
คือคือในการใส่มูลเนี่ย เราใส่เราต้องดูก่อนนะมูลในการใส่มูลมูลสัตว์ มันจะมีอยู่สองช่วงคือหนึ่งช่วงทำใบสองช่วงสร้างสี สีของผล สีของเนื้อใช่ไหมฮะ เพราะนั้นจริงๆถ้าเราศึกษาจริงๆนะตอนนี้มันถกเถียงกันหลายหลายหลายกลุ่มหลายหมวดหลายหมู่เลยฮะ